ดีครับอ่าเจอกันกับทางร้านวิเชียรเชียงกงของเรานะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ วันนี้ก็มีรถบัสอ่าหกเมตรอ่าเข้ามาใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวจะพามาชมเลยนะครับ ว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่ายี่ห้อมัสด้านะครับรถ อ่าหกเมตรมินิบัสนะครับ สีฟ้านะครับ ป้ายทะเบียนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตัวนี้ป้ายสามศูนย์นะครับ ตัวนี้ทะเบียนขาดสามปีนะครับ รถบัสหกเมตร ทะเบียนขาดสามปี สีสันตามที่เห็นตามรูปภาพนี่ครับ สี สีฟ้าป่ะฮะ
อืม
อ่า ตัวนี้สีฟ้านะครับ สีฟ้าน็อตล้อหน้าหกห้าตัวนะครับ ตัวนี้น็อตล้อหน้าห้าตัว
สีฟ้าละ
แก้ นั่นป้าวัน
ฟ้านี่ละ
นั่น
ตัวนี้เป็นยางยังวะ ต้อมมึงยางกันนะ
ฮะ
เจ็ดห้าศูนย์มันนะมันเจ็ดร้อย
เจ็ดห้าศูนย์
อ่า ตัวนี้ก็จะลงเป็นยางเจ็ดห้าศูนย์อ่า ขอบสิบหกสิบห้าป่ะ
สิบหก
ตัวนี้ก็จะเป็นขอบสิบหกนะครับน็อตล้อหน้า ห้าตัวขอบสิบหกนะครับ ตัวนี้ของอีซูเดิมๆเลยนะครับน็อตล้อคันหน้าทุกอย่างนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ตัวนี้ อ่า
สภาพยาง
สภาพยางเนี่ยสภาพยางสวยนะครับล้อหน้าด้านหน้าสวยนะครับ ตัวนี้ ทะเบียนขาดสามปีนะครับ บัสหกเมตรคันนี้นะครับ นะครับ มาดูสภาพด้านข้างก่อนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะมีรอยสีแตกเป็นบางส่วนนะครับ มาดูสภาพโดยรวมกันเลยนะครับ เปิดออกเลยก็ได้ อันตัวนี้เป็นยังไง
ตัวกอง
อ่า ตัวนี้เป็นที่อ่าเก็บกรองอากาศนะครับ ของรถบัสคันนี้นะครับ
เป่ากล่อง
กรองธรรมดา
อืม
นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ถังน้ำมัน สีก็จะไม่ไม่ค่อยมีรอยแตกเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ อ่า นี่ครับ อ่า เสื้อเพลาหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลงเป็นอีซูของร้อยสิบเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ็ดห้าศูนย์ขอสิบหกเหมือนกันนะครับน็อตร้อน ห้าตัวนะครับ ตัวนี้
สภาพยาง มีสวยแล้วไม่สวย
สภาพยางนะครับ สภาพยาง
สวยเส้นหนึ่งไม่สวยเส้นหนึ่ง
อ่าด้านในสวยด้านนอกไม่ค่อยสวยนะครับ มาดูด้านหลังอีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้กระจกไม่มีรอยแตกเลยนะครับ นี่ครับ สภาพด้านหลังกันนะครับ สภาพด้านหลังของรถ อ่ามินิบัสหกเมตรคันนี้นะครับ นี่ครับ สภาพด้านหลังก็จะมีรอยแตกเป็นบางส่วนนะครับ อ่า แต่ตัวนี้ก็จะแตกเยอะหน่อยนะครับ ราคาก็ไม่แรงนะครับ ทะเบียนขาดสามปีนะครับ สามศูนย์ป้ายกาฬสินธุ์นะครับ อ่านี่แหละครับสภาพด้านหลัง อ่ามาชมอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ อ่านี่ครับด้านหลังของกระจก นะครับก็จะไม่มีรอยแตกเลยนะครับ ดูสภาพรวมๆเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามรายละเอียดกับทางร้านเราได้เลยนะครับถ้าเรา พูดรายละเอียดไม่เพียงพอนะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ
อยากดูตรงไหนเพิ่มเติม
นี่ครับยางด้านหลังอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านหลังด้านนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกเหมือนกันนะครับตัวนี้ นี่นะครับสภาพนะครับมาดูข้างบนเลยครับสภาพนี่ ธรรมชาติแหละครับราคาแสนนิดๆนะครับรถคันนี้ราคาไม่แรงทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ทะเบียนขาดสามปียี่ห้อมัสด้านะครับรถบัสคันนี้ อ่ะเบิ้งที่เก็บมาแวะ แม่นบ่
บ่
เอาบอกทุกพวงเลยสัน
มันเป็นห่วงไม่ตันเลย
เอาสตาร์ทเลยบ่ อ่าเดี๋ยวจะเออนี่ครับ พวกแบตเตอรี่หลายลูกต้นเอาออกอยู่ลูกนึงก็ได้ นี่ครับที่เก็บแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่สองลูกนะครับ อ่านี่ครับแบตเตอรี่สองลูกไฟยี่สิบสี่นะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับด้านหน้านะครับ ยางด้านหน้าด้านนี้สวยครับ มาเพิ่งด้านหน้านี่ก่อน นี่นะครับสภาพด้านหน้าของรถบัสนะครับรถบัสยี่ห้อมัสด้านะครับช่วงล่างจะเป็นของอีซูหมดทั้งตัวเลยนะครับ แต่ยี่ห้อเป็นมัสด้านะครับรถคันนี้ยี่ห้อมัสด้า เดี๋ยวพาขึ้นไปชมข้างบนเลยนะครับของรถมินิบัสนะครับ
สภาพยางโดยรวมก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ
นี่แหละครับสภาพภายในของรถบัสนะครับ อ่าเครื่องเสียงไม่มีนะครับตัวนี้เครื่องเสียงไม่มี พวงอะไรเพอเวอร์ไปวะเบิ้งกันนะ
ครับผม
เบิ้งกับบุ๊กเห็นไหม นี่ครับ ด้านคนนั่งนะครับด้านข้าง เอ๊ะนะบอดูมีจักที่นั่ง
สามก็บอเถอะ
นี่นะครับ นี่ครับเกียร์ช่วงด้านหน้าเบาะ นะครับเดี๋ยวเราดูภายในก่อนเดี๋ยวเราค่อยดูเครื่องนะครับ
ยี่สิบสามก็บอเสริม
เท่าไรก่อน
ยี่สิบสามก็บอเสริม
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นยี่สิบสามที่นั่งนะครับเบาะสองสองนะครับยังไม่รวมเบาะเสริมด้านหลังนะครับ ถ้า
นับแล้ว
เอ่อนับร่วมกันหรอปะ
แม่นกับบันเสริมมันหน่อย้
โอ ประมาณยี่สิบสามเนาะ
ยี่สิบสาม
อ่าประมาณยี่สิบสามที่นั่งนะครับ สับ
กับบัน
พื้นเรียบนะครับตัวนี้ เหมาะสำหรับวิ่งนักเรียนนะครับรถคันนี้หรือจะไปทำเป็นร้านกาแฟก็ได้นะครับร้านตัดผม หรือไปโชว์เกี่ยวกับเป็นร้านอาหารก็ได้นะครับ หกเมตรน่ารักนะครับรถบัสคันนี้ มึงเยี่ยมยังไง โอ้ไปหลายแล้วมึง นี่ครับสภาพนะครับ กระจกก็ไม่มีรอยแตกเลยนะครับ
เบาะสวยนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาด ลงเป็นสีม่วงสดใสเลยค่ะ
ไปจอดไว้หน้ากัน
จอดไปหน้า จะไปหน้าวะหัวหน้าจะไปหน้าวะหัวหน้าเอ๊ะ
เฮ็ดหมองนอนเลยก็
ด้านหลัง
พัดลมเปิดได้ปะ อ่าลองเปิดพัดลมมึงดู
ตาก่อนได้บ่เนี่ย
สตาร์ทเลย ลองเปิดพัดลมมึงดู
น่ารักนะคะ รถมินิบัสคันนี้ เล็กกระทัดรัด
เปิดไฟอ่าไฟมีไหม
เดี๋ยวระบบ ตอนนี้ก็ระบบลองไฟไฟแล้วก็
พัดลม
พัดลมนะคะ
พัดลมตีเป็นตัว
ก็สรุปว่าไฟกับพัดลมติดทุกตัวนะคะ
แรงแรง
ระบบแอร์บีบเล็กๆแบบนี้นะคะ
หากินกันนะโอ้มาฐานเลยมากิน
อ๋อ มีกิ่ง
ไก่ก็สอนหนักเลยมึง
เอาเป็นที่เวลาพอดี
มีกิ่งกดว่าจอดไม่จอดนะคะ ตรงนี้อ๋อกิ่งด้านหน้า แล้วก็ตรงด้านหลังก็จะมีอีก ด้านหลังไม่ออกนะคะ ออกแต่ด้านหน้านะคะ
แม่
ตัวนี้เสริมขึ้นมามีกดกิ่งด้วยนะคะทีนี้
เบิ่งเครื่องเอาดับดับด้วยที่ภาพเพิ่นเบิ่งเครื่อง เฮ้ยมาต้องปิดพัดลม เอาเปิดเครื่องด้วย
ย่านถึงว่ายี่สูบ่
อ่านี่นะครับ ตัวนี้ก็จะลงเป็นเครื่อง อีซูซุแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง อีซูซุ สี่ บี อี หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มแถวนะครับ ไม่ใช่ปั๊มกลมแม่นบ่ตอบนายเป็นปั๊มแถวนะ
ต้นแถว
อ่าเครื่องดีมากนะครับ ตัวนี้ สี่ บี อี ฝาดำ ปั๊มแถวนะครับ ไม่ใช่ปั๊มกลม
เครื่องสวยนะคะ
อ่าเดี๋ยวพาลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ว่าเครื่องจะดีขนาดไหนนะครับ ตัวนี้
อะไรวะ
อ่าสตาร์ทเลย ปล่อยไหม เอ๊ะมาจับอีกแล้ว อ่า อ่าเปิดฝาดู นี่แหละครับสภาพเครื่องครับ อืม เครื่องดีครับตัวนี้ครับ
ลงเป็นเครื่อง
ฮะ
ลงเป็นเครื่องยัง
เรียกว่า
ลงเป็นเครื่องยังไง
สี่ บี อี ร้อยสิบ
จักแรง
สี่ บี อี ร้อยสิบฝาดำก็ร้อยสิบแรง เออ
เอากระถางเจ้าของก็ตอบกับตัว
เออ
โอ
อ้าวลงเลย้ปิดไว้ เครื่องใช้ได้ครับหรือว่าผ่านนะครับสภาพเครื่อง อี ซู สี่ บี อี ร้อยสิบฝาดำนะครับ
เร่งวะเร่งวะ
ตัวนี้ เครื่องตัวนี้ก็เทียบเท่ากับร้อยสิบห้านะครับตัวนี้
พอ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 
เอาขึ้นได้
ไป
ล็อกล็อกล็อก
เกียร์เขาได้ทุกเกียร์มาต้อม
ลูกเกียร์
เออเออหน้าถอยหลังเขาง่าย
power ปะ
เอาเลย
อ่าตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัย power เรียบร้อยแล้วนะครับ power นะครับตัวนี้ power ครับก็ขอจบคลิปคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็จะไม่พลาดคลิปรถบัสสวยๆจากทางร้านวิเชียรเชียงกงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านวิเชียรเสียงกงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเหมือนเดี๋ยวไปใช้
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาซื้อรถมินิบัส
มันยังสิขี่ไปได้
นะคะคันนี้ ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงๆนะคะ มาถึง
อย่าไป
จะขับกลับที่ร้านวิเชียรเสียงกงนะคะ
เจ้าขับไป
ไว้เจอกันที่ร้านวิเชียรเสียงกงต่อนะคะ
หลาย หลายคนเยอะดอก
มินิบัส
ดีๆอยู่ใส่กัน
เล็กคันนี้น่ารักมากเลยนะคะ ป้ายทะเบียนสามศูนย์ ศูนย์สามศูนย์เก้านะคะคันนี้ ทะเบียนมีเรียบร้อยนะคะ วิชัยนะคะ ขนส่งคันนี้เป็นรถรับส่งนักเรียนนะคะ เดิม ทางร้านของเราก็ได้มีโอกาสซื้อเข้าร้านอีกคันหนึ่งนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวลงรายละเอียดเพิ่มเติมให้ค่ะ ตอนนี้ก็มาซื้อนะคะ ตอนนี้ก็จะขับกลับที่ร้านวิเชียรนะคะ โชเฟอร์กำลังเช็คน้ำมัน เช็คน้ำน้ำมันนะคะ ไว้ขับกลับ
ที่อยากไปครับเรียกว่า
มันบ่มีเวลาไปใช้เจ้าของแม่นบ่ซั่นน่ะ
มินิบัสหกเมตร น่ารักน่ารักนะคะคันนี้
เบียดเบียดไอ้เบียดไหม เออเบียดมันสิงานขึ้น
ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับร้านวิเชียรนะคะ นี่นะคะ โอ้เบรกหัวเสียบเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ เจอกันที่ร้านวิเชียรเสียงกงนะคะกำลังขับตอนเที่ยงๆนะคะ วันนี้ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับร้านวิเชียรเลยจ้า อันนี้ก็นะขี่ขับรถน้ำก้น ตอนเที่ยงเที่ยง คันนี้ก็ มาซื้อบ่ไก่เลยจ้ากาฬสินธุ์กับกาฬสินธุ์จ้าคันนี้
น้องกรุงศรี เพื่อนน้องกรุงศรี
อำเภอหนองกุงศรีจ้าคันนี้ จะกลับ อำเภอกมลาไสยร้านวิเชียรเสียงกงจ้า นี่ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันที่ร้านวิเชียรเสียงกงอีกนะจ้า แจ้งอะนะแจ้งออก ตอนนี้ก็กำลังจะขับ กำลังขับกลับบ้านกลับร้านวิเชียรนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ วิ่ง เฉลวเลยนะคะ